นี่ค่ะเฮ็ดงานเลยทุกคน ไปทำงาน ด้วยกัน แล้วถ่ายบรรยากาศให้ดู ตาได้ในจักหน่อยเพราะว่าเดินด้วย บรรยากาศทุกคน อืม ตาลายหน่อยนะ บรรยากาศ ถนนเส้นกลางทุกคน สวยงามมาก โอ้ยอย่าล่มเถอะ เห็นปะ อืม เห็นไหม ลมมากทุกคน เหมือนหน้าหนาวไม่มีผิด กระเทือนในจักหน่อยเลยนะจ๊ะ มันรู้สึกเงียบวังเวงนะทุกคน เห็นปะ อืม บรรยากาศ เนี่ยแม่นีเคยอยู่แถวนี้มาก่อน สมัยนั้นเนาะทุกคน ทำการทำงานแม่นีไปหาทำงาน ให้ดู ดอกไม้เพื่อกลาง เกาะกลางนี่ก็ทำดอกไม้สวยมากเลยนะทุกคน จริง เดี๋ยวจะให้ดูป่ามะม่วงป่านี้ หลังจากที่มันมีดอกแล้วมันก็ร่วง แล้วมันก็ออกดอกใหม่ไหมพี่น้องเห็นไหม เห็นบ่ เห็นยังสินี่มันบ่จับเลยทุกคน มันไม่ติดนะ เดี๋ยวมันก็ร่วงแล้วมันก็ขึ้นใหม่ มันเป็นที่ดินเนาะ มันไม่เหมือนดินบ้านเรา เห็นบ่ ถนนก็ไม่เสร็จนะทุกคน ถนนบ่เสร็จ ไม่รู้จะเสร็จถนน ไปจ้ะ ไปเดินเป็นเพื่อนกัน เดินเป็นเพื่อนกัน อันนี้ก็ต้องเอาลงต่ำๆเนี่ยทางเดิน อันนี้ทำเสร็จแล้วนะ ทำเสร็จแล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว คนที่เขาขายของเขาก็ เนาะทุกคน เขาก็แบบ ไม่สะดวกอะ ตอนกลางคืนน่ะน่าสงสารแม่ของแม่ค้าจนได้ย้ายหมดเลย เพราะการทำงานช้าเนาะน่ะไม่ดีว่าเนาะ สงสารแม่ค้าแม่ขาย วันนี้มีที่จอดรถเขาก็ไม่เข้านะทุกคน เดี๋ยวแม่จะพาไปดู ต้นกล้วย พาเดินไปทำงานวันนี้ ลมมา มันจะต่อต้านฉันขนาดไหนลมเนี่ย รถจอดนะทุกคนตรงเนี้ยรถจอดกลางคืนแท็กซี่จอด รถ อู่แท็กซี่มันอยู่ในซอยแม่นีไง แต่เขาจะมาจอดตรงสะพานเนี่ยทุกคืน นี่ทุกคนดู นี่มีป่า สวนเขา หลังสวนที่แม่นีบอก เขามีครบทุกอย่างเลยนะทุกคน มีครบทุกอย่าง อยากให้ดูไง อืม โห มันไม่เป็นใจเลยนะลม ลมมันพัดอะทุกคน นี่เก็บมันซะเลย ลมมันพัด เดี๋ยวแม่นีจะไม่ถึง เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ให้ดูหลังสวนก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้ดู รันทดหน่อยนะทุกคน เพราะถือของด้วยถือร่มด้วย แล้วลมคันนี้ ตีร่มไม่นีโอ้ย ทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้ แค่จะเป็น เป็นมือครีเอเตอร์เลยเพราะมันมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ตายเลย สาธุขอให้สำเร็จนะทุกคนเนาะ เนี่ยแม่นีจะพามาดู กล้วยซะหน่อยทุกคน หลังจากที่มันโดนฝนไปสองสามวันนี่มะม่วงก็มีนะทุกคน แต่ไม่มีคนอยู่นะทุกคนหลังสวนนะไม่มีใครอยู่ เหมือนบ้านร้าง กล้วยถึงละ นี่เห็นไหม ข้างในเห็นไหมทุกคนมันไม่มีหัว ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ ทุกคน ดูคลิปให้หน่อยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ทำงานค่ะบ๊ายบาย